ตลาดหุ้นอเมริกานะครับ July นะฮะเดือน July นี่ก็ถือว่าเป็นการฟื้นตัวที่ดีที่สุดนะฮะตั้งแต่ ตั้งแต่ October ตั้งแต่ ตุลาคมปีที่แล้วเลยนะฮะหลังจากที่ตั้งแต่ต้นปีนี้โอ้โหลงบางเดือนฟื้นก็จริงนะแต่ก็ตามมาด้วยการลงหนักนะฮะนี่คือเสียวไส้เลยนะอย่างเช่นตอนเดือน ตอนเดือนมีนาใช่ไหมครับฟื้นดีๆอยู่เลยนะครับเมษานี่แม่งลงระเบิดเลยแล้วก็ตอนเดือนพฤษภาคมอ่ะตอนแรกดูเหมือนว่าจะมี sell in May แต่สุดท้ายแล้วก็มีการตีกลับในเอ่อ second half ของตัวเดือนเมษนะฮะก็คือครึ่งหลังของเดือนเมษแล้วก็มาเดี้ยงเอาหนักๆมิถุนาแล้วก็กรกฎาคมนี้ฟื้นใช่ไหมนี่มันก็เป็นไปได้นะเดือนหน้าจะคว่ำก็ได้นะครับอ่าก็ก็มีสิทธิ์ <laughs> สลับเป็นฟันปลาแต่ผมว่าคงไม่หรอกเดือนหน้าก็อาจจะทรงๆตัวไม่ถึงขนาดติดลบนะครับก็คือบรรยากาศดูดีครับตลาดหุ้นอเมริกา สังเกตได้ง่ายๆว่าตอนนี้บรรดาพวกหุ้น tech ในอเมริกาเนี่ยฟื้นขึ้นมาดีมากนะครับ พวกเอ่อ Facebook Apple อะไรทุกอย่างเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาได้ดี นะครับเขาก็มีการเปรียบเทียบว่ามันดีขนาดไหน ก็ไปเอาเอ่อกราฟของหุ้น ตัว เอส แอนด์ พี Growth Stock เอส แอนด์ พี Growth Stock ก็เป็นที่เข้าใจกันโดยโดยคร่าวๆอยู่แล้วว่ามันคือหุ้น tech นะครับเปรียบเทียบกับพวก value stock อ่ะก็เปรียบเทียบกับพวกหุ้นโบราณเช่นธนาคารหรือพลังงานเนี่ยมันดีขึ้นมันก็จะตอบคำถามใน YouTube ตะกี้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมอยากจะเข้าไปเก็งกำไรพวกหุ้นเทคตอนนี้ทำได้ไหมคำตอบก็คือก็ดูเหมือนว่าจะทำได้นะครับเพราะว่ามันฟื้นขึ้นมาได้ค่อนข้างดิบดีอ่ะมันก็ฟื้นจริงๆฟื้นขึ้นมาตั้งแต่ตอนเดือนมิถุนายนแล้วแหละนะครับแล้วก็ดีกว่าพวก value stock ถ้าเกิดแปลว่าถ้าเกิดช่วงนี้คุณอยากจะเล่นกับหุ้นอเมริกาคุณอาจจะเล่นกับหุ้นเทคก็ได้หรือพูดง่ายๆคือคุณอาจจะเก็งกำไรหน้า long call ใน NASDAQ เนี่ยมากกว่าที่คุณจะมานั่งเก็งกำไรการ long call ในดาวโจนส์นะเพราะดาวโจนส์ส่วนใหญ่แล้วเป็น value stock ถ้า NASDAQ ส่วนใหญ่แล้วเป็น tech stock นะครับ โอเคนะฮะ รูปถัดไปนะครับ เอ่ออย่างไรก็ตามทีนะครับตอนนี้เอ่อสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับตอนนี้ภาพของเงินเฟ้อในอเมริกาถามว่าทำไม ตลาดหุ้นมันถึงได้ดีมากขนาดนี้ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมาตั้งแต่การรายงานตัวเลขเงินเฟ้อใช่ป่ะคืนแรกที่รายงานเนี่ยหุ้นมันยังเหวี่ยงเวียงอยู่เลยนะ แต่พอตลาดเริ่มตั้งหลักได้เหมือนอย่างที่ผมเล่าผ่านรายการ Trader by เค พี ที่มีคุณแพรเขา สัมภาษณ์อ่ะผมก็ยังบอกเลยว่า เดี๋ยวตลาดมันจะตั้งหลักได้แล้วก็เชื่อว่ามันจะเงินเฟ้อมันจะพีคแล้วตลาดจะกลับมานี่คือสิ่งที่เล่าไปนะครับแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่นับตั้งแต่มีการรายงานเงินเฟ้อของอเมริกา นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเราสบายใจกับเรื่องเงินเฟ้อแล้วก็สบายใจกับเรื่องเฟดนะครับล่าสุดเนี่ยโอ้โห Weekly Net Change นะครับของราคาแก๊สโซลีนหรือคือราคาตัวน้ำมันเบนซินในอเมริกาเนี่ยโอ้โหดิ่งลงมานะครับ Weekly นะฮะในรายสัปดาห์เนี่ยมากที่สุดตั้งแต่ปี สองพันเก้า เลยนะครับก็ไม่อยากจะเชื่อเช่นเดียวกับน้ำมันขายปลีกเบนซินในบ้านเรานะครับตอนนี้ก็ โห ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดเช้าวันนี้เนี่ย มันก็ลงมาอีก ตีห้าวันนี้ก็ลงมาอีกเท่าไหร่ครับหกสิบสตางค์นะครับผมมันดีใจมากเลยเนี่ยนะครับเพราะว่าพยายามที่จะไม่รีบร้อนไปเติมน้ำมันฮะไม่เหมือนกับตอนที่มันเป็นขาขึ้นแทบจะต้องไปเติมเอาทุกวี่ทุกวันนะครับอ่า ลองมาดูนะครับเนี่ย ราคาน้ำมันเบนซินนะฮะล่าสุดนะครับเอาเอาแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเนาะ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า บาทครับเทียบกับตอนต้นเดือนต้นต้นเดือนนะฮะที่พีคๆอ่ะก่อนที่เขาจะลดทีเดียว นะฮะ สามสี่ บาทเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อน นะฮะ ไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับคุกกี้ครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะฮะอ่ะลองไปดูของเดือนมิถุนายนนะครับ อ่า ยี่สิบเก้ามิถุนายนเนี่ยแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าจุดหนึ่งห้า นะครับอ่าอันนี้น่าจะเป็นสูงสุดแล้วแหละ สี่สิบห้าจุดหนึ่งห้า พอมาเดือนกรกฎาคมนะฮะนี่คือบ้านเรานะครับ โอ้โหจาก สี่สิบห้าจุดหนึ่งห้า ฮะลงมาเหลือ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า แปลว่าหายไปราวๆกี่บาทครับ แปดจุดหนึ่ง บาท โอ้โห แปดจุดหนึ่ง บาทนะฮะ ตลอดหนึ่งเดือนนะครับ แปดจุดหนึ่ง หายไปกี่เปอร์เซ็นต์วะ แปดจุดหนึ่ง หารด้วย สี่สิบห้าจุดหนึ่งห้า นะครับ ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับเยอะนะเยอะนะเช่นเดียวกับดีเซลนะครับก็ถูก cap อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า นะครับแล้วก็อย่างอื่นก็ทยอยลดลงนั้น สถานการณ์เมืองไทยก็เป็นเหมือนกันว่าเฮ้ยมันดูเงินเฟ้อมีแนวโน้มผ่อนคลาย เข้าทางแบงก์ชาติใช่ป่ะแบงก์ชาติไม่ได้อยากขึ้นดอกเบี้ยอยู่แล้วแล้วยิ่งมาเจอแรงกดดันจากเงินเฟ้อน้อยลงแบบนี้ยิ่งฉิวแต่ผมก็เลยจะบอกว่ามันเป็นเพียงแค่ภาพมายาครับ โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยนะฮะราคาแก๊สในยุโรปนะครับพุ่งขึ้นอีกแล้วนะครับเมื่อคืนพุ่งขึ้นทีเดียว สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถามว่าทำไมอยู่ดีๆพุ่งขึ้นนะครับก็มาจากอะไรครับ นะการเล่นแง่ของตัวแก๊สพร้อมนะฮะแก๊สพร้อมเนี่ยแก๊สพร้อมเนี่ยฮะเขาออกมาเป็นเหมือนอย่างที่ปูตินเตือนนะครับว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดคุณยังมามีมาตรการ sanction นะครับแล้วก็ทำให้ turbine ซึ่งเขาส่งซ่อมไปยังแคนาดาแล้วก็ไม่สามารถส่งกลับมาได้ที่รัสเซียเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะเดินเครื่องใช่ป่ะในการส่งก๊าซเข้าสู่ยุโรปได้นะครับอ๋อมันก็อาจจะใช้เครื่อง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 เขาเรียกว่าเรียก อาจจะใช้ turbine ได้แค่แค่ตัวเดียวอ่ะนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่า กำลังการผลิตเนี่ยมันจะต้องลดลงนะครับเหลือเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตทั้งหมดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะกำลังการผลิตที่ส่งเข้าไปให้ยุโรปมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเขาก็เพิ่งเริ่มกลับมาส่งได้อีกครั้งหนึ่งถูกไหมล่าสุดเนี่ยเขาก็ประกาศแล้วนะครับว่าจะลดกำลังการผลิตแล้วก็ส่งเข้ายุโรปผ่านตัว Nord Stream เนี่ยเหลือเพียงแค่สาม สามสิบสามนะฮะ cubic นะฮะต่อวันนะครับสามสิบสามล้าน cubic ครับหรือประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตทั้งหมดราคาแก๊สในยุโรปก็พุ่งต่อเลยหลังจากที่อุตส่าห์ได้ย่อๆลงมา เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นภาพของเงินเฟ้อ อย่าได้ไปคิดว่ามันจะชิลแล้วนะฮะคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเงินเฟ้อมันก็มีทั้งเงินเฟ้อที่เกิดจากราคาอาหารแล้วก็เงินเฟ้อพื้นฐานถูกปะเงินเฟ้อพื้นฐานก็คือเกิดจากราคาสินค้าและก็บริการ ไอเนี่ยไม่ลงหรอก เงินเฟ้อที่เกิดจากราคาสินค้าและบริการเนี่ยมันไม่ลงหรอกคำว่าไม่ลงก็คือราคามันขึ้นมาแล้วมันไม่มีทางลง มันอาจจะไม่ได้แพงมากขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเท่าไหร่นะฮะแต่มันจะไม่ลงมันจะไม่ได้เหมือนพวกพลังงานและก็อาหารที่มันจะเหวี่ยงเหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลง ตอนนี้ ที่มันดูผ่อนคลาย ไปอะครับมันลดลงจาก พลังงานและก็อาหารแต่เงินเฟ้อพื้นฐานไม่ได้ลง และถ้าเกิดสมมติว่าราคาแก๊สพุ่งราคาน้ำมันกลับมาอีกเรื่อง supply shortage กลับมาอีก เงินเฟ้อทั่วไปมันก็จะกลับมาแล้วเงินเฟ้อทั่วไปเมื่อกลับมามันก็จะส่งรากเหง้าเอ้ยส่งส่งผ่านไปยังเงินเฟ้อพื้นฐานเงินเฟ้อพื้นฐานก็จะขยับขึ้นอยู่ดี นะครับ ไอ้ตอนนี้บรรยากาศที่มันเบาบางลงเนี่ยอย่าเพิ่งได้ดีใจ เช่นเดียวกันอันนี้ผมเตือนผู้กำกับนโยบายเลยนะฮะว่าคุณอย่าดีใจแล้วคุณอย่าเพิ่งมองว่าเงินเฟ้อมันเป็นเรื่องมาจาก cost push นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณสนใจได้ว่ามันเป็นแค่ cost push เดี๋ยวน้ำมันลงเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเนี่ยโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปนั่งเร่งขึ้นเครื่องดอกเบี้ยเนี่ยคุณจะต้องเสียใจแล้วทุกคนก็จะต้องลำบากกันในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าได้ประมาทเพราะว่าสถานการณ์รัสเซียยูเครนมันไม่จบแล้วเนี่ยแก๊สมันก็ราคามันกำลังพุ่งขึ้นอีกแล้วนะครับและล่าสุดเมื่อคืนนะครับพวกราคาพวก สินค้าพวกปิโตรเคมีพวก metal พวกนิกเกิลพวกสินค้าเกษตรอะไรพวกนี้ในจีนเนี่ยนะฮะปรับพุ่งขึ้นกันทั่วหน้านะครับอ่ะนะครับพวก iron นะฮะพวกแร่เหล็กก็ปรับเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ coking coal ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ พี ที เอ ปรับขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ rubber ก็ขึ้นทุกอย่างนิกเกิลคืออยู่ดีมันก็กลับมาขึ้นเฉยเลย นั่นแปลว่าแรงกดดันพวกสินค้า commodity agriculture มันอาจจะกลับมาในเร็วๆนี้นะครับ คุณจะชิลไปเรื่อยๆบอกว่าเดี๋ยวเงินเฟ้อเป็นเรื่องของ base effect เดี๋ยวมันก็จะแผ่วลงมาไม่จำเป็นต้องไปขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ cost push นะครับไปขึ้นดอกเบี้ยแล้วมันจะกลายเป็นรบกวนเศรษฐกิจนะโดยที่ไม่จำเป็นอ่า ก็ เตรียมทำใจในปีหน้ากันนะครับสุดท้ายแล้วเราก็จะเอาเงินเฟ้อไม่อยู่แล้วเราก็ต้องมานั่งเร่งขึ้นดอกเบี้ยอยู่ดีแล้วตอนนั้นเขาก็จะหาข้ออ้างในการขึ้นดอกเบี้ยมาอยู่ดีนะแต่ว่าด้วยความที่มันเร่งขึ้นเครื่องดอกเบี้ยในปีหน้าเยอะๆเศรษฐกิจปีหน้าก็จะแย่นะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับทีนี้กลับมาที่การคาดการณ์เงินเฟ้อของเฟดนะครับว่า เขาก็ยังมองอยู่นะครับว่าแม้ว่าเงินเฟ้อมันจะมาถึงจุดพีคอะแต่เงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะยังอยู่เกินกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ดีนะครับ ก็เป็นอันเข้าใจนะครับว่าเงินเฟ้ออันนี้คือเส้นคาดการณ์ตรงกลางคือเส้นสีม่วงเส้นสีฟ้าคือ lower band นะครับเส้นสีเขียวคือ upper band นะครับเนี่ยมันก็จะยังอยู่ในระดับสูงอยู่คือจริงอยู่ว่าเงินเฟ้อพีคแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะลดลง มันก็จะอยู่แค่นี้แหละมันก็ยังอยู่ในระดับสูงเพราะอะไรทำไมมันถึงอยู่ในระดับสูงแม้ว่าราคาพลังงานและก็อาหารมันจะลดลงก็บอกแล้วว่า มันได้ส่งผ่านเงินเฟ้อเนี่ยมันได้ส่งผ่านไปยังสินค้าและบริการแล้วแล้วเวลาส่งผ่านไปยังสินค้าและบริการอ่ะมันไม่ลง ของมันก็จะยังแพงอยู่นะครับ นะครับยกเว้นว่าบางสินค้านะครับที่มันอาจจะมีการปรับราคาขายเพื่อกระตุ้นยอดขายอะไรก็ว่ากันไปอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่มันก็จะมีขีดอ่ะเพราะทุกอย่างเขาคงไม่ขายตัดขาดทุนใช่ป่ะดังนั้นมันก็ยังแพงอยู่ เงินเฟ้อมันก็จะยังอยู่ต่อไปครับแล้วก็ยังมีความเสี่ยงว่าเงินเฟ้อมันอาจจะกลับมาพีค เกินกว่าเดิมก็ได้ถ้าน้ำมัน กับ commodity อื่นๆมันกลับมาปรับเพิ่มขึ้นอีกซึ่งไม่มีใครรู้นะครับและในเมื่อไม่มีใครรู้เราไม่จำเป็นต้องไปทำนายหรือไปเสี่ยง กับมันอย่าเอาชีวิตไปแขวนกับสิ่งที่ไม่รู้สิ คุณทายได้เหรอที่ผ่านมาก็ทายผิดอยู่ตลอดอะแล้วคุณจะไปทายอีกทำไม นะครับมันเสี่ยงเกินไปนะครับ อ่าโอเคนะครับต่อนะฮะกำลังมันนะฮะตอนนี้บรรยากาศการเทรดหุ้นในสหรัฐเนี่ยครับผมว่าเข้าสู่สภาวะต้มกบเป็นที่เรียบร้อยนะครับแม้ว่าตลาดมันจะดูเหมือนฟื้นนะครับแต่ว่า มูลค่าการซื้อขายครับ แย่ลงเรื่อยๆครับ ไม่ได้มูลค่าการซื้อขายครับปริมาณการซื้อขายครับ แย่ลงเรื่อยๆสไลด์ลงมาเรื่อยๆนะฮะ นะฮะกำลังเป็นแนวโน้มสไลด์นะฮะแล้วก็อะไรครับ intraday นะฮะสวิงนะฮะเห็นไหม กำลังลงต่ำเรื่อยๆเลยนะฮะต่ำตั้งแต่ต้นปีเลยอ่ะ คือมันซบเซามันกำลังสะท้อนว่าเข้าสู่สภาวะแบบซบเซาอ่ะ จะกล้าซื้อมากก็ไม่ได้กลัว recession อ่ะจะไม่ซื้อเลยก็เกรงใจเพราะว่าเงินเฟ้อ Fed peak ใช่ป่ะคือมันสองแง่สองง่ามทำให้มันเกิดความกลัวกันบางอย่างเกิดขึ้นถ้าส่งมาเป็นแบบนี้นะครับคือซบเซานานครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ